เราจะเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะไปเริ่มเขียนแบบฝึกหัด เราจะต้องอ่านก่อน อ่ะเราต้องอ่านก่อนนะคะ วันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่ อ่ะ เด็กๆเห็นภาพครูมุกไหมลูก
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
เห็นนะคะ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านออกเสียงนะคะ แล้วก็จะพาไปทำแบบฝึกหัดภาษาไทยของเรานั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยอ่ะ รู้จักสระอันนี้ไหมคะ ที่คุณครูชี้ใครรู้ว่าคือสระอะไรคะ
อะไรอี
สระอีสระอีมีเพื่อนกี่คนคะ คุณครูเคยบอกไปแล้ว
หนึ่งคน
ถูกต้องค่ะสระอีมีเพื่อนหนึ่งคน
หนึ่งคนครับ
แล้วสระอีอยู่ตรงไหนคะ อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างบน
คน
ด้านบนครับ
ข้างหลัง
ไหนด้านบนอยู่ตรงไหนเด็กๆลองทำมือซิไหนด้านบนอยู่ตรงไหนคะ นี่อยู่ด้านบนแบบนี้ถูกต้องสระอีอยู่ด้านบน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันนะคะ ซอโซ่ออกเสียงอะไรคะลูก
กอ
ซอ อ่ะเด็กฟังครูมุกนะคะ ซออีกอซี
รอ
กอ อซี่
อ่ะอีกหนึ่งรอบค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะเด็กๆหนึ่งสองสาม
อี กอ อีกอซี
เก่งมากเลย เห็นไหมคะ เขาจะกระจายคำแบบนี้ แต่พอนำมารวมกันแล้ว ก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะสระอีจะอยู่ด้านบนของตัวพยัญชนะตัวแรกนะคะอ่ะคำต่อไปนะคะเด็กๆ อ่ะคำต่อไปตัวอะไรคะลูกที่คุณครูชี้
ก็เป็นไง
บอใบไม้บอ
บอใบไม้ บอใบไม้บอเก่งมากเลย แล้วมีสระอะไรด้วยคะลูก มีสระอะไรด้วยคะ
สระอีค่ะ
สระอี
สระอี อ่า เด็กๆฟังครูมุกนะคะ บอ อี บอ บีบ อ่ะเด็กอ่านตามไหมคะ
บอ
อ
บอ บออีบอบีบ
โอเคค่ะเก่งมากเลย
ปออีปอบี
เก่งมากเลยค่ะ อ่ะคำต่อไป คำต่อไปตัวพยัญชนะคืออะไรคะลูก
คอควายครับ
คอควาย อ่ะเด็กๆฟังครูมุกนะคะ คอ อี มอ คีม
อ อีมอครีม
เก่งมากเลยอ่ะคุณครูดูอยู่นะ เด็กๆอ่านหรือเปล่าอ่ะครูมุกดูอยู่นะอ่ะคำต่อไปเด็กๆดูฟังครูมุกก่อนนะคะ พยัญชนะคือหอหีบนะคะ หอ อี บอ หีบ
บอหีบ
หอ อีบอ
หอ หี
บีบ
โอเคค่ะ เก่งมากเลยค่ะอ่ะคำต่อไปนะคะ พยัญชนะคือตัวอะไรคะลูก
ปอปลาครับ
ปอปาอ่ะฟังครูอ่านก่อนนะคะ ปอ อี อปีน
ออีนอปีน นอปีน
เก่งมากเลย เก่งมากเลยค่ะอ่ะคำต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวอะไรคะเด็ก
รา
ๆ รอเรือใช่ไหมลูกอ่ะฟังครูมุกก่อนนะคะ รอ อี บอ รีบ
อา
รา
อา
อ่า โอเคค่ะ โอเค คำต่อไปนะคะ พยัญชนะคือตัวอะไรคะ
ขอไข่
ขอไข่ขอ
ขอไข่ขอเก่งมากเลยค่ะ ขอ อี ดอ ขีด
ขอ
อ
ยออี
อีอี ดอขีด
เก่งมากมากค่ะอ่ะคำต่อไป พยัญชนะตัวอะไรคะลูก
ชอชิงชอ
ขอชิง
ฉอชิงฉออ่ะฟังครูมุกนะคะ ฉอ อี ดอ ขีด
ขอ
ชออ
ขอี
ดอฉี
ดอขีด
เก่งมากค่ะ คำต่อไป พยัญชนะตัวอะไรคะ
ออ่างครับ
ออ่าง ออ่างออกเสียงอะไรลูก
อ
ออ่ะฟังครูมุกก่อนนะ อ อี กอ อีก
อ
ออ
อี กอีอี
อ่าโอเคค่ะ เก่งมากเลย อ่ะคำต่อไปพยัญชนะตัวอะไรคะ
งองูงอ
งองู งองู งอ เก่งมากเลยค่ะอ่ะฟังครูมุกอ่านก่อนนะลูกนะ งอ อี
งอ
บอ งีบ
มองี
อา
บงอ
อางีบ
วองีบ
อ่า <laughs> โอเคค่ะ เก่งค่ะ อ่ะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆเปิดมาเลย เราอ่านเสร็จแล้ว เปิดภาษาไทยมาหน้าที่แปดเลยค่ะ หน้าที่แปดจะมีเลขไทยอยู่นี่ด้านบนนี่เลย ด้านบนซ้ายมือนะคะ ภาษาไทยหน้าที่แปดนะคะ หนังสือเล่มนี้นะลูกนะเผื่อเด็ก หาหนังสือไม่เจอนะคะ อ่าหนังสือเล่มนี้นะ อ่าหนังสือเล่มนี้นะคะ
สา
อ่าได้ไหมคะ แล้วเปิดมาหน้าที่แปดไหนใครเจอแล้วไหนใครเจอหน้าที่แปดแล้วยกมือขึ้นหน่อย
มันขึ้นเฉย
ครูจะได้รู้นะคะ
หนู
โอ้ยเก่งมากๆเลยเจอ
เขียนวันที่
คนแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเขียนวันที่กันก่อนเลยเด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะดินสอต้องพร้อมแล้วนะตอนนี้นะคะ อ่ะ
พร้อมใช่ไหม
ไปเขียนวันที่กันก่อน วันนี้วันที่อะไรเอ่ยใครบอกคุณครูได้
สิบสองครับ
ที่สิบสอง
สิบสองต้องเป็นเลขไทยด้วยนะคะ
ๆเขียนเลย
อ่าเด็กๆเขียนสิบสองลงไปเลยตรงวันที่นะคะสิบสองกรกฎาคมนะคะพศ อ่ะสองพัน ห้าร้อย หกสิบสี่นะคะ อ่ะเด็กๆเขียนได้เลยอ่ะคุณมุกขอโทษค่ะคุณมุกลืมคำว่าคม
คม
เขียนวันที่ลงไปเลยนะคะแบบนี้เลยนะมุกจะใช้พิมพ์เอานะเด็กๆนะคะ
เขียนหาวันนี้ สอตัวนี้ดูสอ
วันนี้วันที่สิบสองกรกฎาคมนะคะ
ห่างกันนิดนึง สอห่างกันนิดนึงนะลูก
อ่ะ ห่างกันด้วยนะคะอ่ะเขียนวันที่ได้เลยนะคะสิบสองกรกฎาคมนะคะ
เจ็ด
เด็กๆคนไหนเขียนเสร็จแล้วทำมือโอเคนะลูกครูจะได้เห็นนะคะ วิน้องน้ำอุ่นเขียนวันที่เสร็จแล้วเก่งมากเลยอ่ะน้องชีสก็เสร็จแล้วอ่ะโอเคเด็กๆเลยค่ะวันนี้อ่ะแล้วเปิดมาหน้าที่แปดเลยนะคะเขียนวันที่ตามเพื่อนเลยค่ะอ่ะเร็วเลยครับเด็กๆคนไหนที่เขียนเสร็จแล้วสังเกตไหมคะว่าเราฝึกอ่านไปแล้วใช่ไหมลูกอ่ะน้องมิเกล
อ่านยาก
หยิบหนังสือภาษาไทยขึ้นมานะคะ หยิบหนังสือภาษาไทยขึ้นมานะคะแล้วเปิดมาหน้าที่แปดค่ะ
ที่แปดน้
ค่ะหน้าที่แปดเลยค่ะอ่าแล้วเขียนวันที่ตามเลยนะคะ อ่าเด็กขาคุณครูให้เวลาเขียนวันที่สักพักหนึ่งแล้วนะคะไหนใครคนไหนเสร็จแล้วยกมือค่ะ เด็กๆคนไหนเขียนวันที่เสร็จแล้วยกมือสูงๆค่ะอ่าน้องมีนาเสร็จแล้วน้องฟ้าใสเสร็จแล้ว น้องน้ำอุ่น อ่าน้องวาจา อ่าโอเคเดี๋ยวคุณครูรออีกหนึ่งนาทีนะคะเด็กๆต้องเร่งมือนะคะเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันนะลูก เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดกันไม่ทันนะคะเด็กๆเร่งมือเขียนวันที่นิดนึงนะคะ อ่ะรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกแป๊บเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะไปเริ่มฝึกเขียนคำให้ถูกต้องกันเลย อ่ะคำแรกนะคะคำนี้อ่ะใครดีเอ่ยอ่ะน้องชีต น้องชีตเปิดไมค์คุยกับครูมุกลูก น้องชีตคำนี้ที่คุณครูชี้ อ่านว่าอะไรเมื่อกี้ครูมุกสอนไปแล้วบออะไรคะ
บีบ
เก่งมากเลยค่ะบออีบอบี
บอบีบ
จะมาเติมกันอ่ะน้องชีตปิดไมค์ได้เลยขอบคุณค่ะ อ่ะบอใบไม้สระอีบอใบไม้นะคะอ่ะให้เด็กๆเติมคำว่าบีบลงไปเลยนะคะ อ่ะคำนี้นะคะคำว่าบีบนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ บออีบอบีบ อ่ะเขียนเลยนะคะ เด็กๆเด็กๆขาคนไหนที่ยังเขียนวันที่ไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะ แคปหน้าจอไว้ก่อนได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันก่อนนะลูก เดี๋ยวจะทำไม่ทันเพื่อนๆนะคะ อ่ะถ้าเขียนวันที่ไม่เสร็จเด็กๆสามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลย เอาไว้ดูนะคะ อ่ะคำต่อไปน้องการเปิดไมค์คุยกับครูมุกหน่อยลูก น้องการครับ อ่า น้องการอ่านคำนี้ให้ครูมุกฟังหน่อยเร็ว
อ อี โอ
อ่ะ
ทีบ
ครีมโอเคครับ เก่งมากเลย อ่ะขอบคุณครับ น้องการ อ่ะเด็กๆเติมคำว่าครีมลงไปเลยนะคะ คอ อี มอ ครีม อ่ะเขียนให้ตรงบรรทัดนะคะ คำว่าครีมนะคะ คอ อี มอ ครีม อ่ะเติมลงไปเลย เด็กๆยังไม่ต้องเขียนวันที่นะลูก เขียนวันที่ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับเพื่อนๆก่อนนะคะลูก อ่ะคำต่อไปน้องฟ้าใสเปิดไมค์คุยกับครูมุกหน่อยนะคะ น้องฟ้าใสอ่านคำนี้ให้ครูมุกฟังหน่อยค่ะ
หอ อี บอ หีบ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อ่ะขอบคุณน้องฟ้าใสนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเติมคำว่าหีบกันนะคะ เด็กๆ หอหีบสระอี บอใบไม้นะคะ หออี บอ หีบ อ่ะเด็กๆเติมลงไปเลย เด็กๆขาดูเส้นบรรทัดด้วยนะคะ เขาเว้นบรรทัดด้วยนะลูก เว้นหนึ่งช่องนะคะ ไม่เขียนติดกันนะคะ ดูเส้นบรรทัดเขียนให้ตรงกับเพื่อนนะลูก ไม่ออกนอกแถวนะคะ ดูให้ดีนะคะ อ่ะคำต่อไปน้อง มิเกลเปิดไมค์คุยกับครูมุกหน่อยค่ะลูกน้องมิเกล
อีนอปีน
ค่ะ
อ่ะน้องมิเกลอ่านให้ครูมุกฟังหน่อยค่ะ
ปอ อีนอปี
โอเคปออีนอปีนอีกหนึ่งรอบค่ะลูก
ปออีนอปีน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ อ่ะปิดไมค์ได้
ได้ไหม
ค่ะอ่ะเด็กๆเติมคำว่าปีนลงไปเลยนะคะ ปออีนอปีนนะคะเด็กๆอ่ะครูมุกเติมแล้วนะ เด็กๆเติมให้ตรงกับเพื่อนนะคะดูเส้นบรรทัดนะลูกนะ อ่ะดูเส้นบรรทัดนะคะ เขียนให้ตรงนะคะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วรอนะคะเสร็จแล้วรอสักครู่ค่ะ อ่ะโอเคมีใครยังไม่เสร็จไหมคะมีเด็กๆคนไหนยังเขียนไม่เสร็จไหมลูกอ่าไหนใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นหน่อยครูมุกจะได้รู้ไหนใครเสร็จทั้งสี่คำนี้แล้วอ่ะยกมือสูงสูง อ่าน้องชี้เสร็จแล้วใครอีกนะ อ่าน้องน้ำอุ่นน้องมีนา อ่าโอเคเด็กๆหลายคนเสร็จแล้วโอเคค่ะเก่งมากเลยอ่าต่อไปวาจาวาจาเปิดไมค์คุยกับครูมุกหน่อยครับ ต่อไปวาจานะครับ อ่าวาจาอ่านคำนี้ให้ครูมุกฟังหน่อยเร็วๆรออะไร
รอ
อ
รออี
ี
รออีล
บอีอ่าฟังครูมุกก่อนรออีบอรีบ
รอบออีบอรีบ
เอาใหม่ลูกอีกหนึ่งรอบนะ
โล
รอ
รอ
อี
อี
ปอ
บอบอ
รีบ
รีบ
อ่าโอเคค่ะเก่งมากค่ะขอบคุณค่ะอ่าเด็กๆเติมคำว่ารีบลงไปนะคะรออีบอรีบนะคะ อ่าเติมลงไปเลยให้ตรงกับเส้นบรรทัดนะคะเด็กๆดูเส้นบรรทัดด้วยนะคะลูก อ่าโอเคค่ะเติมเลยอ่าน้องน้ำอุ่นอ่าน้องน้ำอุ่นมาเปิดไมค์คุยกับครูมุกหน่อยค่ะ อ่าน้องน้ำอุ่นลองสะกดคำนี้ให้ครูมุกฟังหน่อยสิคะ
คอ ไหนดูเอ่ออันนี้
อ่า
คออีอี
อ่าเอาใหม่น้องน้ำอุ่นฟังครูมุกนะคะขออีดออี
ขออีนอกิ
อ่าเอาใหม่อันนี้ดอเด็กนะลูกดอเด็กออกเสียงดอนะขอ
ขอ
อี
อี
ดอ
ดอ
ขีด
อี
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อ่าเด็กๆเติมคำว่าขีดลงไปนะคะ ขออีดอขีดนะคะ อ่าเติมลงไปเลยค่ะ อ่าเติมแล้วรอนะคะ ใครเสร็จแล้วรอนะคะ อ่าใครเสร็จแล้วรอสักครู่ค่ะ อ่าน้องมีนา น้องมีนาเปิดไมค์ค่ะลูก อ่าน้องลองสะกดคำนี้สิลูก ฉออะไรคะ
อ อี ดอ ฉีด
<laughs> โอเคค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าเพื่อนๆเติมคำว่าฉีดลงไปนะคะ ฉอ อี ดอ ฉีดนะคะ อ่าเติมลงไปเลยนะคะ อ่าคำว่าฉีดนะคะ อ่าต่อไปน้องโค้ด น้องโค้ดอ่านคำนี้เร็วลูก เปิดไมค์ก่อนครับ อ่าน้องโค้ดไหนอ่านให้ครูมุกฟังหน่อยเร็วๆคำนี้ครับ
รออีบอหนีบ
อีกหนึ่งรอบดูดีๆ
งีบ
ออ่างลูก อ
อาอีกออีบ
โอเคครับ เก่งมากครับ ขอบคุณมากๆครับ อ่า เด็กๆเติมคำว่าอีกลงไปนะคะ อ อี ก อีก อ่า เห็นไหมคะสระอีเขาจะอยู่ด้านบนของตัวพยัญชนะตัวแรก นี่ อ่า เติมคำว่าอีกลงไปเลยนะคะ อ่า ต่อไปน้องนามิ น้องนามิเปิดไมค์หน่อยค่ะ อ่า เด็กๆคนอื่นตั้งใจเขียนนะคะ น้องนามิ อ่า น้องนามิอ่านตามครูมุกนะคะ งอ
งอ
อี
อี
บอ
บอ
งีบ
อีบ
งีบลูก งีบ
งีบ
อ่า โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า ปิดไมค์ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเติมคำว่างีบลงไปนะคะ งองูสระอี บอใบไม้ค่ะ เติมเลยค่ะ อ่า เด็กๆคนไหนเขียนเสร็จแล้วยกมือสูงๆนะคะ ใครเติมคำเสร็จแล้วทั้งหมดนี้ยกมือสูงๆเลยนะคะ อ่า น้องมี น้องน้ำอุ่นเสร็จแล้ว น้องโค้ชเสร็จแล้ว น้องมีนาเสร็จแล้ว อ่า น้องนามิเสร็จแล้ว น้องการ น้องฟ้าใส น้องชีสน้องน้ำอ่า น้องมิเกล อ่า โอเค น้องน้ำผึ้งอ่า ทุกคนเสร็จหมดแล้ว โอเคค่ะ เก่งมากเลย อ่า ต่อไป เดี๋ยวเราจะไปเติมคำให้ตรงกับภาพนะคะ อ่า น้องน้ำผึ้ง น้องน้ำผึ้งอยู่ไหนเอ่ย น้องน้ำผึ้งลองเปิดไมค์หน่อยนะคะ อ่า น้องน้ำผึ้งดูซิภาพนี้คืออะไรคะ น้องน้ำผึ้งรู้จักไหมเอ่ย
หอหีบ
หีบ โอเคค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อ่าน้องน้ำผึ้งปิดไมค์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะเด็กๆคำว่าหีบลงไปนะคะ หอ อี บอ หีบ อ่า ภาพนี้คือหีบใส่ของนะคะ เด็กๆเติมคำว่าหีบลงไปได้เลยนะลูก อ่ะเติมได้เลยค่ะ ต่อไปน้องชายเอม น้องชายเอมยังไม่ได้คุยกับครูมุกเลย อ่ะน้องชายเอมเปิดไมค์นะคะ อ่ะน้องชายเอม น้องชายเอมดูมิดูรูปหน่อยสิคะว่ารูปนี้คือรูปอะไรคะ
มีด
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะอ่าน้องชายเอมปิดไมค์ได้เลยนะคะ อ่าภาพนี้คือมีดนะคะ ให้เด็กๆเติมคำว่ามีดลงไปนะคะ มอ อี ดอ มีดอ่ะเติมลงไปเลยค่ะ เติมเลยนะคะ อ่ามีเด็กคนไหนยังไม่ได้คุยกับครูมุกไหมคะครูมุกน่าจะเรียก โอ้น้องฟ้าใสโอเค อ่าน้องฟ้าใสเปิดไมค์นะคะ อ่า น้องฟ้าใสรู้จักไหมลูกว่าอันนี้คืออะไร
ทีม
ครีมเก่งมากค่ะ อ่ะเด็กๆเติมคำว่าครีมลงไปนะคะ ขอบคุณน้องฟ้าใสค่ะ อ่ะคอ อี มอ ครีม อ่ะเด็กๆเติมเลยนะคะคำว่าครีมนะคะ อ่ะเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากๆเลย อ่าน้องน้ำอุ่นเปิดไมค์แล้ว น้องน้ำอุ่นดูซิว่าภาพนี้คืออะไรตอบครูมุกได้ไหมคะ
ปีก
อ่าเก่งมากๆเลยค่ะ ภาพนี้คือปีกถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า เด็กๆเติมคำว่าปีกลงไปนะคะ ปอ อี กอ ปีก อ่ะเติมให้ตรงกับเส้นบรรทัดนะคะ อ่าเติมเลยนะคะ มีคนไหนยัง
เสร็จแล้วค่ะ
คะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ามีเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จไหมคะ อ่าคนไหนเสร็จแล้วยกมือ ใครเสร็จแล้วยกมือ โอเค เสร็จหมดแล้วอ่ะคำต่อไปฟังครูมุกนะคะ ภาพนี้นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ภาพนี้คือคำว่า ซีกนะคะ อ่าเพราะว่ามันเป็นซีกของเท้าเป็ดนะคะ เด็กๆฟังครูมุกนะคะ ซอโซ่สระอี กอไก่ ซออีกอซีก อ่าคำนี้นะคะ เติมลงไปเลยค่ะ อ่าเด็กๆเติมคำว่าซีกลงไปเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วรอสักครู่
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะลูกเสร็จแล้วรอเพื่อนสักครู่นะคะ อ่าเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ เขียนสวยๆนะคะ อ่าต่อไปเราไปคำสุดท้ายกันคำสุดท้ายเด็กๆดูสิคะว่าเขากำลังทำอะไรกับกระดาษคะ
ฉีกกระดาษ
อ่าฉีกกระดาษเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมคำว่าฉีกกันนะคะ ฉอชิง สระอี กอไก่ ฉออีกอฉีกอ่ะให้เด็กๆเติมลงไปเลยนะคะ อ่ะครูมุกเติมแล้วนะ เด็กๆเติมได้เลยนะคะ ใครที่เขียนเสร็จแล้วแต่การแต่วันที่ยังไม่เสร็จสามารถเขียนวันที่ได้เลยนะคะ
เราไปข้างล่างดีกว่า ไม่แล้วค่ะไม่ทุน่ากระเบ
อ่าโอเค เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนวันที่ไม่เสร็จเขียนเลยนะลูก
หนูเขียนวันที่เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ โอเค อ่าเดี๋ยวเรารอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
อยากดู iPad
วันนี้เราได้เรียนภาษาไทยกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านทบทวนด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่าน
ไม่ดู iPad
สิ่งที่เราเขียนลงไปนะลูกนะ อ่ะมีคนไหนยังไม่เสร็จไหมคะ มีเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จลูก
อ่านอ่าน
นะ
อ่านหนูอ่าน
ใครรูปนะคะเด็กๆ
ต้องคุมค่ะ
หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ น่ารักมาก ๆ เลย อ่ะ เดี๋ยววันนี้ครูมุกต้องไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ เด็กอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ครับ